สำนักข่าว CNN รายงานอ้าง Greenpeace แล้วก็เว็บไซต์ Air Visual นะคะว่าเมืองกูรูแกรมของอินเดีย เป็นเมืองที่มีมลพิษทางอากาศเป็นอันตรายร้ายแรงที่สุดในโลกค่ะโดยดัชนีคุณภาพอากาศหรือว่า AQI ตลอดปี 2018 นะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 135.8 และในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่า AQI ของเมืองกูรูแกรมทะลุเกิน 200 หมายความว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะแต่นอกเหนือไปกว่านั้นนะคะจาก 30 อันดับแรกของเมืองที่มีมลพิษทางอากาศมากที่สุดของโลกเนี่ยปรากฏว่า 22 เมืองแรกอยู่ในประเทศอินเดีย ด้านนายเยฟซาโนค่ะผู้อำนวยการกรีนพีซประจำภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเปิดเผยว่ามลพิษทางอากาศกำลังขโมยชีวิตประจำวันและอนาคตของผู้คนโดยการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้มลพิษทางอากาศเนี่ยเลวร้ายลงและปัญหาหลักๆของปัญหาโลกร้อนเองเนี่ยก็มาจากสาเหตุเดียวกันกับมลพิษทางอากาศนั่นก็คือการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงดังนั้นทาง Greenpeace ค่ะจึงเรียกร้องให้บรรดาผู้นำโลกรับมือกับปัญหานี้อย่างจริงจัง แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะคือมลพิษทางอากาศในประเทศจีนกลับลดลงค่ะโดยรายงานพบว่าค่ามลพิษทางอากาศในปี
ค่ะ
2018 ของจีนนะคะลดลง 12% จากปีก่อนหน้านั้นและเมืองที่มีปัญหามลพิษทางอากาศร้ายแรงที่สุดของจีนคือเมืองเป่าติ่งอยู่ในอันดับที่ 33 แต่กรุงปักกิ่งของจีนเนี่ยร่วงลงมาจาก 100 อันดับแรกไปแล้วนะคะทั้งหมดเนี่ยเป็นผลมาจากความพยายามของรัฐบาลจีนที่เข้ามาควบคุมปัญหาดังกล่าว อย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าจะไม่มีจังหวัดใดของบ้านเรานะคะติดอยู่ใน 100 อันดับแรกของเมืองที่มีมลพิษทางอากาศมากที่สุดแต่รายงานดังกล่าวก็พบว่า 95% ของเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยล้วนประสบปัญหาเรื่องค่าฝุ่นละออง PM 2.5 เกินกว่ามาตรฐานขององค์การอนามัยโลกโดยนอกจากไทยแล้วนะคะรายงานดังกล่าวก็ยังพบว่าเกาหลีใต้อินโดนีเซียและเวียดนามเองก็กำลังประสบปัญหามลพิษทางอากาศเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ
ค่ะ